สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Mobile Shop นะคะ จะมารีวิว power bank ของแบรนด์ Eloop นะคะ ลูกค้าอย่าลืมนะคะ สินค้าแท้ของแบรนด์ Eloop จะต้องมีคำว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์แบบนี้อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ สีเทาตัวนี้นะคะ สามารถขูดเพื่อนำรหัสเนี่ยไปตรวจตรวจสอบในระบบของ Eloop ได้เลยนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือเปล่าเนาะ ซึ่งวันนี้ทางร้านนะคะจะมารีวิวในส่วนของรุ่น อี สามสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่เนี่ยก็คืออ่า สองหมื่นสองพัน แอมป์เนาะ ปริมาณจุของแอมป์นะคะ จะระบุไว้ด้านหน้าด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้สีจะสังเกตได้จากตัวกล่องเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะกำหนดว่าเป็นสีอะไรเนาะ เรามาดูในกล่องกันนะคะว่าให้อะไรมาบ้างเนาะ เปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเจอในส่วนของตัว power bank อ่า ตัวนี้เลย มีส่วนของ power bank นะคะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลักษณะขนาดเนี่ยก็คือความยาวเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความกว้างเนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะคะ ส่วนความหนาของตัว power bank เองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรเนาะ ส่วนน้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ไม่ อ่า ก็หนักพอสมควรเนาะ ขนาดกำลังพอดีมือนะคะ อ่า จับแบบถนัดเลยเนาะ ตัวนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมีตัว input เนี่ยจะมีอยู่สองหัวด้วยกัน เดี๋ยวต้องแกะสติกเกอร์ออกมาก่อนนะคะ อ่า input จะมีสองหัวด้วยกันนะคะ หัวแรกจะเป็น micro ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้รองรับไฟชาร์จเข้าเนี่ยก็คือ ห้าโวลต์ สองแอมป์เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Type C นะคะ เป็น input เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็รองรับไฟชาร์จเข้าตัว power bank เนี่ย ห้าโวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะคะ ส่วนตัวนี้จะมี output เนี่ย สามช่องด้วยกันนะคะ จะมีอ่า ยู เอส บี หนึ่งกับสองเนี่ยจะรองรับ ห้าโวลต์ สามแอมป์นะคะ คือไฟชาร์จออกเนาะ อ่ารองรับ fast charge สิบแปด วัตต์นะคะ แล้วก็ Type C ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟปริมาณ output เนี่ยก็คือ ห้าโวลต์ สามแอมป์เหมือนกันนะคะ รองรับ fast charge สิบแปด วัตต์เหมือนกันเลย มีชาร์จออก ก็คือ in อ่า output เนี่ย สามช่องทางด้วยกันนะคะ ส่วนตัวนี้เปิดเครื่องจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อ่า กดปุ่มเปิดเครื่องแบบนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า ข้อดีของเขาคือวัสดุของเขาเนี่ยจะทนทานนะคะ ใช้งานได้นาน แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้สามารถมองเห็นกลางคืนได้ด้วยนะคะ ส่วนพื้นผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็นเรียบนะคะ จะเป็นอลูมิเนียมเนาะแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนของแถมที่แถมเข้ามาในกล่องด้วยเนี่ย ก็จะมีในส่วนของตัวกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าผ้ามาให้แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะคะ สายชาร์จเป็นหัว Type C นะคะ อ่า เป็น Type C แบบนี้ประมาณครึ่งเมตรสายกลมนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือแถมเข้ามาในกล่องด้วยนะจ๊ะ คู่มือจะเป็นแบบนี้ ลูกค้าสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตัวคู่มือนี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ power bank แบรนด์ Eloop รุ่น อี สามสิบเจ็ด นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาทางร้านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ